หลงเข้ามาแล้วเจอแบบนี้ คลองผีหลอก เรื่องเล่าสยองขวัญ ถ้าพูดถึงเรื่องหลงป่าหลงทางแล้วเจอดีเนี่ย ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟัง มันไม่ใช่แค่การเจอผีธรรมดา แต่มันคือการหลงเข้าไปในสถานที่ที่ไม่มีอยู่จริง สถานที่ที่คนแถวนั้นเขาเรียกกันว่า คลองผีหลอก เอาล่ะครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องผีสุดหลอนในคืนนี้กันเนี่ย ผมมีอะไรอยากจะขอสักอย่าง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ถือซะว่าเป็นค่าตั๋วในการเดินทางสู่ความสยองขวัญครั้งนี้ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมเอง ตอนที่ผมยังทำงานเป็นเจ้าหน้าที่สำรวจที่ดินอยู่ งานของผมคือการต้องเดินสำรวจเข้าไปในพื้นที่รกร้างห่างไกลผู้คน วันนั้นผมต้องไปสำรวจที่ดินผืนหนึ่งในต่างจังหวัด ซึ่งเป็นสวนเก่าที่ถูกทิ้งร้างมานาน ผมเริ่มเดินสำรวจตอนเช้า กะว่าตอนบ่ายๆก็น่าจะเสร็จ แต่ด้วยความชะล่าใจ ผมเดินลึกเข้าไปตามแผนที่เก่าที่ได้มา จนไม่รู้ตัวเลยว่า ตัวเองเดินออกนอกเส้นทางไปไกลมากแล้ว มารู้ตัวอีกที ตอนที่แดดร่มลมตด ผมหลงทางอยู่กลางป่ารก ที่มองไปทางไหนก็เจอแต่ต้นไม้กับดงหญ้าสูงท่วมหัวเหมือนกันหมด โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส ก็รวน น้ำดื่มขวดสุดท้ายก็หมดแล้ว ความกังวลเริ่มเปลี่ยนเป็นความกลัว ผมเดินสเปะสปะไปเรื่อยๆ อย่างไร้จุดหมาย ในใจก็ภาวนาขอให้เจอทางออก แล้วผมก็ได้ยินเสียงน้ำไหล ผมดีใจมาก รีบเดินตามเสียงนั้นไปทันที คิดว่าถ้าเจอคลองหรือแม่น้ำ อย่างน้อยก็พอมีน้ำกิน และอาจจะเจอหมู่บ้านคนได้ ผมเดินฝ่าดงไม้ออกไป แล้วก็ไปเจอกับคลองสายหนึ่งจริงๆครับ แต่มันเป็นคลองที่ดูสมบูรณ์เกินไป ท่ามกลางป่ารกร้าง คลองสายนี้กลับดูสะอาด น้ำสายไหลเอื่อยๆ มีตลิ่งที่ดูเรียบเหมือนมีคนดูแล ที่น่าแปลกใจที่สุดคือ มีเรือสำปั้น ลำเล็กๆ พร้อมไม้พาย จอดเทียบท่าอยู่ที่ท่าน้ำไม้เก่าๆท่าหนึ่ง เหมือนกับมันจอดรอผมอยู่ วินาทีนั้น ความเหนื่อยและความสิ้นหวังมันบดบังความเอะใจของผมจนหมดสิ้น ผมคิดแค่ว่า โชคดีจริงๆ พายเรือไปตามน้ำ เดี๋ยวก็คงเจอคน ผมกระโดดลงเรือแล้วรีบพายออกไปทันที ช่วงแรกของการพายเรือมันก็ดูปกติครับ สองฝั่งคลองเป็นป่าเงียบๆ อากาศเย็นสบาย แต่พอพายไปได้สักพัก ผมก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ อย่างแรกคือ ความเงียบ มันเงียบเกินไปครับ ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงแมลง ไม่มีเสียงอะไรเลย นอกจากเสียงไม้พายกระทบน้ำของผมเอง อย่างที่สองคือ ทิวทัศน์ ผมรู้สึกว่าผมพายเรือมาไกลมากแล้ว แต่ทำไมผมถึงเห็นต้นไทรใหญ่ที่มีรากย้อยๆแปลกๆ ต้นเดิมอยู่ข้างหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนผมกำลังพายเรือวนอยู่ในอ่าง ทั้งๆที่คลองมันดูเป็นเส้นตรง และอย่างที่สามที่ทำให้ผมขนหัวลุก คือของที่ลอยอยู่ในน้ำ ผมเริ่มเห็นกระทงใบตองเล็กๆ ที่มีดอกไม้ธูปเทียนลอยผ่านไป ตามมาด้วยตุ๊กตาดินปั้นรูปคน บางทีก็เห็นพวงมาลัยดอกไม้สดๆ ลอยสวนน้ำมา เหมือนมีคนเพิ่งปล่อยมันลงน้ำเมื่อกี้ ตอนนี้ผมรู้ตัวแล้วว่า ผมไม่ได้อยู่ในคลองธรรมดา แต่มันสายเกินไปที่จะกลับตัวแล้ว พอตะวันลับขอบฟ้าไปสนิท ความสยองขวัญที่แท้จริงก็เริ่มต้นขึ้น ผมเริ่มเห็นใบหน้าของคน เป็นใบหน้าซีดๆขาวๆ ของผู้ชายบ้าง ผู้หญิงบ้าง เด็กบ้าง ลอยอยู่ปริมๆผิวน้ำ ดวงตาของพวกเขาทุกคนเบิกโพลงจ้องมองมาที่ผมจากใต้น้ำ แล้วผมก็ได้ยินเสียงกระซิบ มันดังมาจากทุกทิศทุกทางรอบตัวผม มาจากในน้ำ มาอยู่ด้วยกันสิ ที่นี่เย็นสบายนะ หลงเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องกลับออกไปหรอก ทันใดนั้นเรือของผมก็เริ่มหนักอึ้งขึ้นมา เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นนับสิบสิบคู่กำลังเหนี่ยวรั้งเรือของผมไว้จากใต้น้ำ ผมพยายามพายหนีสุดชีวิต แต่เรือกลับเคลื่อนที่ช้าลง น้ำเริ่มซึมเข้ามาในเรือจากทุกทิศทาง ผมมองลงไปในน้ำแล้วต้องกรีดร้องสุดเสียง ผมเห็นแขนซีดๆจำนวนมากกำลังเกาะอยู่ที่กาบเรือ พยายามจะดึงเรือของผมให้จมลงไป วินาทีแห่งความเป็นความตายนั้น ผมนึกถึงพระเครื่องที่แม่ให้แขวนคอไว้ ผมกำพระในมือแน่น แล้วสวดบทนะโมตัสสะเท่าที่พอจะจำได้ออกมาเสียงดังลั่น สิ้นเสียงสวด เสียงกระซิบโหยหวนก็เปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องด้วยความโกรธแค้น แขนที่เกาะอยู่รอบเรือคลายออก ตอนนั้นเองที่ผมเห็นทางน้ำเล็กๆสายหนึ่ง แยกออกไปจากคลองหลัก เป็นทางที่ผมไม่เห็นมาก่อน สัญชาตญาณบอกให้ผมรีบพายเข้าไปในทางแยกนั้นทันที ผมพายแบบไม่คิดชีวิต พอหันกลับไปมอง คลองสายหลักที่ผมเพิ่งผ่านมา มันได้หายไปแล้ว เหลือแต่ดงกกกับป่าทึบ เหมือนไม่เคยมีคลองสายนั้นอยู่ตรงนั้นมาก่อน ผมพายจนเรือไปเกยตื้นกับโคลน แล้วก็ทิ้งเรือวิ่งลุยป่าต่อจนไปเจอชาวบ้านที่ออกมาหาของป่า เขาช่วยพาผมกลับไปที่หมู่บ้าน ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลุงผู้ใหญ่บ้านฟัง ลุงแกทำหน้าสลดแล้วบอกผมว่า ไอ้หนุ่มเอ๋ย เอ็งน่ะบุญรักษาชีวิตแท้ๆ ที่หลุดออกมาได้ แถวที่เอ็งหลงเข้าไปน่ะ มันไม่มีคลองหรอก ที่เอ็งเจอเขาเรียกกันว่า คลองผีหลอก มันเป็นคลองอาถรรพ์ที่พวกผีตายโหงตายห่าในป่าเขาสร้างขึ้นมา เพื่อหลอกให้คนหลงทางเดินเข้าไป ใครหลงเข้าไปแล้วก็ไม่เคยมีใครได้กลับออกมาอีกเลย คืนนั้นทำให้ผมเชื่อสนิทใจเลยว่า บางสถานที่มันไม่ได้มีอยู่บนแผนที่ของคนเป็น แต่มันคือกับดักที่คนตายสร้างขึ้น เพื่อรอเหยื่อรายต่อไปที่หลงเข้ามา ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหนก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาได้ในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้ และตอนนี้เราก็มีเรื่องเล่าผียาวๆใน YouTube พิมพ์ค้นหาว่าเรื่องเล่าสยองขวัญ x ยี่สิบห้า ก็จะเจอเลย รบกวนฝากติดตามอีกช่องทางกันได้